สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ มานำเสนอนะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม คันนี้รถเดิมๆนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับสภาพสวยเป็นรถแท็กซี่นะครับแต่เป็นรถส่วนตัวนะครับสภาพสวยนะครับ นี่นะฮะ เดิมมากนะครับไม่มีชนไม่มีสะเก็ดเลยนะครับผมคันนี้นะครับ สีเราทำกับ body ตัวรถนะฮะโอ้แจ่มมากนะครับพี่น้องนะครับ ทำเข้ากับตัว body รถเลยนะครับ สวยมาก พี่น้องท่านใดนะครับอยากหารถไว้ใช้นะครับผมขับไปทำงานนะฮะ หรือจะเอามีหรือท่านมีปีสิบเอ็ด สิบสองจะมา turn ก็ได้นะครับผม นี่นะครับราคาตั้งไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ บางมากนะครับรับประกันไม่มีชนไม่มีความเอาช่างมาดูได้นะครับที่บ้าน เป็นรถ อ่าออกมือแรกมานะครับผม เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้เราไม่ได้แปลงโฉมนะฮะ ลดต้นทุนในการทำลงนะฮะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับมี ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับผมพี่น้องท่านใดมองหารถใช้นะครับ ก็ทัก มาได้นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้บางทั้งคันนะครับผมนี่ ผมทำสีกับตัวรถนะครับ พี่น้องท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานก็ทักมานะครับผม <coughs> อันนี้ก็ แผงประตูยังไม่ได้สงสัยไปหุ้มมาใหม่ช่างรุนยังไม่ได้ประกอบ นะครับ นี่ดูเบาะนะครับสวยมากนะครับผมภายในเราทำเหมือนรถบ้านเลยนะครับ นี่อันนี้คือ ให้ดูแบบจะๆเลยนะครับพี่น้องไม่มีหมกเม็ดนะครับผมนี่ เราทำสีกับตัวรถเป็นสีที่ทำยากมากช่างเนี่ยบอกว่าโอ้ทำยากมาก นะครับกว่าจะได้ออกมาสภาพนี้นะครับสีคลิปเลยเงามากนะครับนี่ นะครับพี่น้องท่านใด อยากได้ก็ทักมานะครับผมจากปีสิบเอ็ด สิบสองมาเทิร์นก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ราคาเงินสด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเราขายเงินสดอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ช่างเรากำลังทำงานนะครับ <coughs> วันนี้ฝนฝนก็ตกนะฮะ ช่วงนี้เราก็พักนะครับไปหา อ่า รับจ็อบข้างนอกไปใช้ภาพยนตร์กำลังเพิ่งเสร็จนะฮะ เพื่อนว่าให้เอาแป้งสีฟันทูทูนิวรุนดอก นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ทักทายมาได้เดิมนะครับเดิมคันนี้นะครับ มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ สีสวยนะฮะรักษาง่ายนะครับสีตัวนี้นะฮะ เดิมๆนะครับผมใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับผม คันนี้นะครับ เราทำเราทำเป็นสีเดียวกับตัวถังรถเลยนะครับผมดูกลมกลืนกันมากนะครับพี่น้องนะครับ กลมกลืนกันมากเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม มาดูรถได้นะครับ ดูคลิปจบนะครับก็โทรมานะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม เป็นเบอร์อะไรนะครับก็ใช้เบอร์นี้เลยนะฮะเพจเครื่องนะฮะเดิมนะครับผม นี่ ฝาห้องเครื่องเพิ่นไหมาบอกนี่ลุน ฝาห้องเครื่อง
มีบ่เอ้ยมีมีมีอยู่มั้งหลังรถมั้ง
สวยนะครับพี่น้องนะฮะสวย มี มีกุญแจสองลูกนะครับผม นี่นะครับสองลูกเลย ทำความสะอาดนะครับผมช่างเรา มองหารถใช้นะครับไว้ขับขี่นะครับหน้าผลนะทักมานะครับ ถอดขั้วแบตออกบ่ เงามากนะครับผม
มีบ่
กำลังหา มีอยู่ฝาครอบเครื่องก็มีนะครับผม สนใจนะครับก็โทรนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับดูรถที่บ้านแต้นะครับผมตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ นี่ นะครับผมเดี๋ยวป้ายก็มีมาเรียบร้อยนะครับนิ้ววงน้ำมันออกด้วยนะ แผ่นป้ายอะไรมาครบแล้วนะครับผมนะฮะ ท่านใด หารถใช้ก็ทักมานะครับผม
ผมมีไหม
เงามากนะครับเงามากสวยๆ
ไม่มีทางในผมว่าส่วนอะไรสร้างตัวเนี้ย
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ
ผมงานเขาอยากรู้มันดี
ดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ